Shark ขอเรียกว่า short wave
ต้องการให้ลื่นตั้งแต่ fret แรกยัน fret สุดท้าย
ไอเนื้อไม้ที่พี่ตุ๋ยเอามาเนี่ยคัดเกรดเนี่ยมันเกรดไหนมันออกเสียงเนื้อไม้มาชัดเจนไหมทั้งทุ้มกลางแหลมเนี่ย พี่ตุ๋ยจะไม่ให้มันเสียงมันแบบเป้งเป้งแสบหูใช่ไหมฮะความทะแวงได้จริงอาจารย์เต้อาจจะยังไม่สังเกตว่าสามารถใช้ได้ทั้งคุณพ่อและคุณลูก
Rock You Walk.
สวัสดีครับผม Tetae Rock You นะครับทุกคนครับวันนี้ตื่นเต้นมากครับเป็นวันที่ทาง Shark นะครับโทรมาให้ผมมาตรวจสอบกีตาร์นะครับที่วันนี้ประกอบเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับ Shark TR-1 Signature ของผมเองนะครับโอ้โหใจนี่เต้นตุบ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 เลยนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่สนใจกีต้าร์ Shark TR-1 มากๆนะครับเปิดจองวันแรกนะครับคนจองเต็มล็อตแรกภายในไม่ถึง1วันนะครับแล้วทาง Shark บอกว่ายังมีคนมาติดต่อเพื่อที่จะจองล็อตที่2ล็อตที่3อีกเรื่อยๆเลยนะครับผมหวังว่ากีต้าร์ Shark TR-1 รุ่นนี้นะครับจะเป็นกีตาร์ที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับและคลิปนี้นะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์มากๆครับไมค์ที่หนีบปกเสื้อผมอยู่นะครับเป็นของ SC ไมค์ครับผมตัวแทนจำหน่ายก็คือร้าน VRK Sport and Music นะครับสามารถใช้งานกับกล้อง DSLR ก็ได้สามารถใช้งานกับโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับสามารถเสียบปุ๊บก็หนีบปกเสื้อพูดได้เลยนะครับสะดวกมากๆพร้อมทั้งคุณภาพยังสูงมากๆอีกด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าไปเช็คกีตาร์กันครับ Shark TR-1 ครับผมตื่นเต้นมากๆครับ ทุกคนครับวันนี้ครับเรียบร้อยครับประกอบเสร็จแล้วแต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่ายังไม่ 100% นะครับ จะเห็นว่าหน้าตามันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคือมันเหมือนเพิ่งออกจากเตาร้อนๆประมาณนี้ที่ผมบอกว่าไม่ 100% เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ตั้งพวกแบบคันโยกตั้งทัชชิ่งหรือว่าตั้งอะไรให้มัน 100% นะครับเหลืออีกนิดนึงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ตุ๋ยวันนี้
จริงๆเนี่ยมัน 80% แล้วนะครับ 80% แล้วนิดเดียวเหลือนิดเดียวมันยังมีในเรื่องส่วนของที่วงจรที่ว่า
วงจรพิเศษ
วงจรพิเศษจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เต้ที่เราคุยกันไว้ตอนนั้นเนี่ยมีแค่วงจรเดียว
ครับ ใช่ครับวงจรเดียวใช่
ใช่ไหมวงจรเดียว
ตอนนี้มันเพิ่มแบบโอ้โห
เราไม่ใช่ pre-order ที่เราทำอยู่เนี่ยมันพลิกวงการนะแค่เราบอกว่าเราจะทำกีตาร์แล้วจองกันวันเดียว
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วตอนนี้พี่ตุ๋ยอยากจะเซอร์ไพรส์จารย์เต้ว่าจองเข้ามาอีก12ท่าน
ครับ
<laughs> ผมเรียนอย่างนี้นิดนึงว่าผมอาจจะยังไม่สามารถให้รับเงินมัดจำได้
อืมครับ
เพราะว่าพี่ตุ๋ยต้อง plan งานผมกับทีมงานต้อง plan งานในหลายๆอย่างก่อนว่าเราจะทันไหมมันอาจจะยืดยาวไปก่อนให้ลองดูก่อน10ตัวนี้ก่อนดูว่าอย่างที่ผมพูดไปหมายความว่าถ้าไม่ประทับใจเนี่ยคืนตังค์ได้เลย
ครับ
คืนของได้เลยไม่มีแบรนด์ไหนที่เขากล้าทำอ่ะ
อืมครับ
บางคนบอกพี่ตุ๋ยโชว์พาว <laughs> ผมไม่ใช่จะไปโชว์พาวอะไรคือพี่ตุ๋ยไม่อยากที่จะให้คนเขารู้สึกว่าเขาเสียตังค์ฟรี
ครับ
เราแค่มาคุยกันเฉยๆว่าเราจะทำกีตาร์ตัวหนึ่งปุ๊บแต่ว่ามีคนจองแล้วอ่ะ
อืม
นั่นแสดงว่าเขายังไม่ได้มีโอกาสได้ลอง
ผมยังไม่ได้ลอง
<laughs>
Signature ยังไม่ได้ลองเลยครับคนจองกันแล้ว
ใช่ครับผม จารย์เต้ก็ยังไม่ทันได้ลองก็ราคาเปิดออกมาเสร็จตูมปุ๊บโอ้โหเช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์เต้งงเลยใช่ไหม
งงครับตกใจ
งงเลยแม้ปัจจุบันนี้แม้อาจารย์เต้ลงคลิปไป 3-4 คลิปนะ
ครับ
ก็ยังโทรมาอีก พี่ตุ๋ยก็เลยบอกว่าพี่ครับขออนุญาตนะครับผมนะผมขอลงชื่อไว้ก่อนนะหลายๆท่านอยู่ในนี้นะครับผมยังไม่กล้ารับปากว่าผมจะสามารถทำให้พี่ได้ทานตามกำหนดไหมเพราะว่างานผมหลายๆอย่างมันก็เยอะอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หลายๆรุ่นใช่ไหมอาจารย์เต้แล้วก็กีตาร์ที่ยังคงค้างๆอยู่เป็นแบบนั้นครับผม
ครับ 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 โอเคเดี๋ยวมาเรื่องวันนี้นะครับขอนำ 80% เนี้ยมาลองเล่นก่อนที่จริงเมื่อกี้ลองหน้าตู้กันคร่าวๆแล้ว
เอาเลยอาจารย์เต้ ครับ
ก็เหลือผมอาจจะยังไม่ได้ปรับแบบว่าปรับดันปิกอัพหรือว่าปรับ touching ปรับคันโยกนะครับเพราะว่า
ครับ
ออกจากเตาร้อนๆต้องบอกทุกท่านก่อนว่าตอนแรกผมคิดว่าคลิปวันนี้ยังไม่ถ่าย
ครับ
ผมคิดว่าจะถ่ายอีกวันหนึ่งที่แบบเสร็จ 100% แต่ผมเห็นว่าจาก EP 4 เนี่ย
ครับ
มันห่างเยอะแล้วกว่าจะมาถึง EP 5 วันนี้ขอเอาตรงนี้ก่อนให้หลายๆท่านได้ชื่นใจให้หลายๆท่านที่ติดตามอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ได้เวลานะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะใส่ reverb delay ขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มที่ Pick up Single Coil นะครับ Gag Neck ก่อนลองคร่าวๆทั้งคอร์ดทั้งโซโล่นะครับมา ต่อไปผสมบ้างนะครับ ต่อไป Single Coil ตัวกลางนะครับ ต่อไป single coil ผสมกับ humbucker นะครับแก๊กผสมครับ ต่อไปเป็น humbucker นะครับตัวหลังครับ ต่อไปจะเป็นตัด single coil นะครับตัว humbucker เดี๋ยวเราก็ดึงสวิตช์ตรงนี้นะครับตัดเป็น single coil
อันนั้นคือหนึ่งในวงจรที่
นะ หนึ่งในวงจรพิเศษ
หลายๆท่านก็ทายถูกกันอยู่นะ
ครับมันจะมี 4วงจรนะครับอันนี้คือวงจรแรกนะครับอันนี้เป็น
ครับผม ครับผม
humbucker ก่อน พอเราตัดปุ๊บ อันนี้จะเห็นความแตกต่างครับพี่ตุ๋ยส่วนใหญ่กีตาร์ที่ตัด humbucker เนี่ยพอเราดึงสวิตช์เป็น single coil ปุ๊บเหมือนมันจะเบาลงแต่นี้มันเหมือนมันไม่เบาลงมาก
บาง มันก็ smooth ลงไปนิดนึง
ครับ
smooth ลงไปพี่ตุ๋ยจะอยากที่จะทำให้มันใกล้เคียงมากที่สุดเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา split coil ออกมาเนี่ยผมตัด single coil มาปุ๊บเนี่ยมันจะวูบเห็นเลย
ครับ
แต่นี้มันก็เนียนๆใกล้ๆกัน
ใช่ใช่ผมว่าอย่างเงี้ยโอเคนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เหมือนปิกอัพตัว humbucker นะครับตอนนั้นผมกำหนดสเปคว่าอยากให้มันแรงไปเลยแบบค่าพลังมันเยอะๆอย่างเงี้ยครับเพื่อให้รับกับเสียงแตกได้ดี
ครับครับใช่ ครับ
มันเป็นเพราะจุดนี้ด้วยป่ะครับเวลาเราตัดซิงแล้วมันยังมีความแรงของมันอยู่
humbucker เนี่ยมันจะอยู่ที่ปิกอัพ2ตัวใช่ไหมซิงกับซิงมารวมกันเป็น humbucker นะครับผมนะตัวนี้มัน 14K กว่านะแล้วตัดลงไปก็เหลือ 7K กว่าเนี่ยครับผมนะทีนี้มันถูกกระบวนการ match เรื่องของ sound เนี่ยนะครับผมนะมันทำให้เกิดไม่ได้แตกต่างกันมาก
ครับ
ตัวนี้สำคัญมากครับผมนะครับตัวนี้ก็เลยจัดให้แต่ไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกจันเต้หรอกครับผมนะอยากให้ลองเอง
ผมบอกเรื่องเคนี่ผมไม่รู้เรื่องครับผมลองเสียงอย่างเดียว
ได้ได้ได้ ครับเอาครับผม
คือแล้วก็ปิกอัพ twang นี่ตามที่ผมต้องการคือมันติดความ
ครับ
twang เวลาเราเล่นแก๊กผสมนะครับอย่างเงี้ยแก๊กเนี้ยแก๊กผสมตัว
ครับ
neck กับตัวกลางเนี่ยสมมติเวลาเราสับ เนี่ยมันติดความ twang ได้เลย
อาจารย์เต้ใช่อาจารย์เต้สังเกตไหมว่ากีต้าร์
คือได้เลยครับ
Shark เนี่ยอย่างหรือ TR1 อย่างเงี้ย
ครับ
นะกีต้าร์ Shark ในหลายๆรุ่นเนี่ยพี่ตุ๋ยจะไม่ให้มันเสียงมันแบบเป้งเป้งแสบหู
อืม
ใช่ไหมฮะความทแวงทแวงได้จริงแต่ว่าถ้าเสียงแบบมันเป้งเป้งแล้วแสบหูเนี่ยผมมองว่าเวลาไปเล่นเวทีหรือเล่นใกล้ๆเนี่ยคนที่เขาฟังอยู่เนี่ยผมว่าเขาปวดหู
อืม
พี่ตุ๋ยเวลาเล่นเสียง clean ที่มันเสียงเป้งๆเยอะๆเนี่ยพี่ตุ๋ยจะปวดหูมากอันนี้จะไม่ค่อยกล้าเล่น
อ๋อ ครับ
เป็นเหตุผลที่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือมันจะมาเรื่องของจากปิกอัพเนี่ย
ครับ
พี่ตุ๋ยก็เลยเน้นว่าเป็นปิกอัพขอเป็นปิกอัพเซรามิกพันด้วยกรรมวิธีของเรา
ครับ
อย่างเงี้ยครับผม
ถ้าตามคนเล่นคือผมก็ยังไม่รู้เรื่องระบบอะไรแต่ผมฟังเสียงแล้วถ้ามันใช่คือผมโอเคแล้วก็คือไม่แก้ไม่อะไรเลย
<laughs> ครับ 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 ครับ
แล้วก็ความเด้งของ single coil ก็ยังคงเอกลักษณ์ของเป็น single coil อยู่อย่างเช่นเนี่ยตัว
ครับ
neck อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เนี่ยมันได้ความใสของมันอยู่อะ เนี่ยมันยังได้น้ำเสียงความใสของ single coil อยู่พอ twang ปุ๊บแก๊กผสมนะฮะ เนี่ยมันก็ twang จริงๆเลยพอแก๊กกลางปุ๊บ ก็ยังได้ความใสความเด้งอยู่
twang เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเสียงที่มันแบบจิกแสบหู
ครับครับ
นะครับผม twang ก็คือมีความเสียง bright กลางแหลมมันมีอิ่มมีความเด้งของมันอยู่ในตัวอันนี้คือความเป็น
ใช่ใช่ใช่ครับ
twang แล้วก็ที่สำคัญคือมันขับเนื้อไม้ออกมานะครับผมนะ
ครับ อืม เดี๋ยวผมลองนี่ให้ดูดีกว่าครับแก๊กผสมอะไรเงี้ยเราเล่น
ครับ
dynamic นิ้วนะครับมันจะเป็นเสียงแบบนี้
ครับ
สมมติว่าดีดเป็นนิ้ว เล่น dynamic นิ้วมันก็ดูติดนิ้วดีครับชอบเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเฉลยวงจรพิเศษกันไหมพี่ตุ๋ย
จริงๆมีหลายตัวที่เพื่อนๆทายถูกกันพี่น้องทายถูกกัน
ครับมี 4ตัวเราเฉลยไปแล้วอันแรกคือตัด single coil ปกติเลยตัดสิ่งเหลืออีก
ตัด single coil split coil นะ
3
split coil นะครับผมนะอีกอันหนึ่งก็คือว่าผมขออนุญาตนะครับผมนะผมขออนุญาตเรียกว่า short wave
Short wave
มันคือวงจรที่หลายๆคนรู้อะแต่ว่า
ครับ
Shark ขอเรียกว่า short wave
ครับ
พี่ตุ๋ยทำไมเรียกมันใหม่พี่ตุ๋ยโดนลิขสิทธิ์มาแล้วเสร็จเลยใช่ไหม
อ๋อครับ เป็น short wave เดี๋ยวตอนนี้ต้องลองกับเสียงแตกน่าจะดีเดี๋ยวลองวงจร
ครับ
short wave ครับ ประมาณนี้
<laughs> เดี๋ยวต้องมีเพลงบรรเลง
ต้อง
short wave ใส่เข้าไปแล้วใช่ผมเนี่ยบางคนบอกอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ยทำไมถึงไม่ทำไอ้สวิตช์ไอ้ที่เขาแก๊กๆกันอยู่แบบนี้
โอ้ต้องมีแน่นอนพี่ตุ๋ย อ๋อตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ตรง
โอ้โห <laughs> คือถ้าเป็นตรงนี้มันอยู่กับที่เราดีดอยู่แล้วอะมันง่ายดีอะ
ครับ ครับ
กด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 อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ครับผมนะหลายๆท่านมองว่าเรื่องอันนี้มันก็เล่นได้นะครับผมนะถ้าเราเล่นเกิดเล่นตัวคาเบ็ดหลายๆชั้นนะตัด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 เนี่ยมันจะเล่นยากแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพี่ตุ๋ยเอาสวิตช์ที่แบบพิเศษเลยดูสวยงามเลยเนี่ยดู
ครับ อืม
มิเลเนียมครับผมไม่ได้เกะกะ
ไม่เกะกะครับ
ครับผมนะเพราะว่ามันอยู่ต่ำมากปุ่มแบบนี้มันสามารถที่จะเหมือน double shot double ปั๊บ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 อะไรแบบ stroke ได้อะไรปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะลองแบบเป็นอะไรเหมือนดีเจนะ
ครับ
มั่ว
ตัวนี้มันจะดีกว่า
ครับ
แล้วพี่ตุ๋ยเลือกสวิตช์ที่สามารถที่จะรองรับในเรื่องของการกดได้มากหลายๆหลายๆพันครั้งเลยไม่งั้นพี่ตุ๋ยก็จะไม่กล้าที่จะประกันเรื่องวงจร
อือหือ อืม อืมครับ
เพราะพวกนี้อยู่ในเรื่องของการประกันวงจรด้วย
ครับ
2 ปีแล้วนะ
อย่างเงี้ยครับกดบ่อยๆแล้วมันจะพังมันอะไรหรือเปล่าพี่ตุ๋ย
ไม่พัง
กดได้นานๆเลยใช่ไหมครับ
ก็กดได้เลยครับกดได้เลย
อ๋อ
มันเป็นปุ่มสวิตช์ที่รองรับในเรื่องของการกระแทกหลายๆครั้งหลายๆพันครั้งครับผมแล้วก็เล่นไปได้เลยชอบไหมชอบไหม
อืม ชอบครับแต่ว่าคือตอนนี้ผมไม่เคยมาเล่นแบบนี้ผมจะต้องไปฝึกฝนก่อนเผื่อจะได้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเนี่ยได้ตัวนี้มาก็มีลูกเล่นเพิ่มเติมแล้ว
ครับ ตรงนี้
มาที่วงจรอีกวงจรหนึ่งจะเห็นว่ามีสวิตช์อีกสวิตช์หนึ่งนะครับเฉลยกันเลยไหมฮะ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับครับ
โอเคสวิตช์นี้เดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนนะครับมันจะเป็นปุ่มกดลงไปนะครับเดี๋ยวอันนี้เสียงแตกปกติ
ครับ
เอานี้เดี๋ยวผมกดเสียงแตกปกติแล้วผมจะเบา volume นะครับลองดูตามนะครับ อันนี้ผมเบา volume มาที่เบอร์3เนี่ยนะฮะนี่เบอร์3นะครับ พอเรากดสวิตช์ตรงนี้ นี่ครับตามที่ผมเข้าใจคือพอเรากดสวิตช์ตรงนี้แล้วเราเบา volume เหมือนค่าของเอฟเฟกต์ค่า gain ค่าแหลมมันยังอยู่คือมันไม่หายไปตามที่เราเบา
มันยังอยู่
volume
แต่มันลดความดังเบา
ลดความดังเบาอย่างเดียวแต่ค่าทุกอย่างในเอฟเฟกต์เสียงแตกมันยังอยู่
ครับ ครับ
ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆหลายคนที่แบบพอเราเล่นเสียงแตกแรงไปพอเราเบา volume แล้วใช้สวิตช์ตัวนี้ค่าในเอฟเฟกต์ยังอยู่หมดเลย
ครับ
แล้วศัพท์ทางการช่างว่าไงครับพี่ตุ๋ย
อ๋อตัวนี้เวลาถ้าเราไม่ได้กดปุ่มใช่ไหมครับเล่นเสียงแตกเราค่อยๆลด volume ลงมาเหมือนกีตาร์ทั่วไปธรรมดาใช่ไหมแล้วเรามาเล่นเหมือนเล่นบลูเล่นอะไรเงี้ยคือไม่ต้องการให้เสียงแตกมันเยอะ
ครับ ใช่ครับ ครับ มันใช่ครับใช่ครับ
ครับผมนะเสียงโทนมันจะหายไป
อืมใช่ครับ
โทน bright มันจะหายไป
เด่นๆคือเสียงแหลมอะครับหายหมดเลย
นั่นแหละใช่โทน bright เสร็จปุ๊บมันก็จะวูบลงไปตามที่เราเล่นผมก็เลยมองว่าเนี่ยปุ่มนี้มีวิธีการคือเลือกใช้กับไม่ใช้เพราะบางคนอาจจะ
ครับ อืม
ย้อนยุคเฮ้ยผมชอบแบบนี้
อ่าฮะ
ผมชอบแบบว่าพอลด volume ลงมาแล้วเนี่ยเสียง bright มันหายไป
เสียงไบค์หายไปใช่
ชอบแบบความนุ่มนวล
ครับ
อิ่มๆใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่บางคนเขาไม่ชอบผมอยากที่จะลด volume ลงมาแล้วแต่ว่าเสียง bright ของผมเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผมต้องการลดมันเฉยๆคนสองกลุ่มที่อาจจะชอบตรงนี้อยู่พี่ตุ๋ยก็เลยคิดว่าใช้กับไม่ใช้ครับ
ครับ ใช่ใช่ ผมว่ามันโอเคนะครับถ้าสมมติคนที่ไม่ใช้ก็ไม่ต้องไปกดมันแล้วก็เล่นปกติเลยแล้วที่สำคัญคือเราไม่ต้องใช้ถ่านเลี้ยงใดๆเลยครับไม่ต้องเปลืองถ่านแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมแค่ตีคอร์ดเดี๋ยวผมจะลองแบบเล่นเป็นโซโล่เป็นโน้ตดูแล้วระหว่างกดกับไม่กดต่างกันยังไงอันนี้เป็น
ใช่ไหม ครับ ถูกต้อง นิด ครับ
volume เบอร์ 10 ก่อนนะ เดี๋ยวผมหรี่มาประมาณเบอร์ 4 นะครับ เนี่ยค่ามันหายไปแล้วนะครับพอเรากดสวิตช์ปุ๊บ กดปุ่มปุ๊บค่าแตกมันยังมาอยู่เลย
ครับ
นะพอเราเอาปุ่มออกปุ๊บ เนี่ยเสียงมันขาดขาดละ
โทน bright มันหายไปครับผมเนี่ยบางคนเขาต้องชอบเล่นคือไม่ต้องการเปิดไดเยอะเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
พอเริ่มจะโซโล่ปุ๊บบิด volume ขึ้น
ครับ
เห็นไหมอาจารย์เต้เปิด volume ขึ้นให้เยอะปั๊บแล้วก็พุ่งเลยอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบนั้น
ฮะ
เพิ่งได้ใช้ใช่ไหม
เพิ่งได้ใช้ครับไอ้ short wave ก็เพิ่งได้ใช้เดี๋ยว 2วงจรนี้เดี๋ยวผมก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับกีตาร์ตัวนี้เยอะเลยครับ
ครับ นะครับ นะครับ
เดี๋ยวกลับมาค่าเดิมนะครับ โอเคเหลืออีกหนึ่งวงจรครับพี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยบอกเลยบอกว่ายังไม่สมบูรณ์
ยังไม่สมบูรณ์
เอายังไม่สมบูรณ์แล้วทำไมต้องมาพูดปุ่มนี้มันคือปุ่ม
คือ
mix mix คือการรวมนี่แหละคือปุ่ม mix หมายความว่าพี่ตุ๋ยเอา pick up มารวมกันทีนี้เนี่ย <laughs> บังเอิญว่า ตอนที่ออกแบบไปเนี่ยเรายังไม่ได้ลองเสียงกับเสียงสายกีตาร์จริงๆนะครับพี่ตุ๋ยแค่ออกแบบมาในหัวปุ๊บแล้วก็ล่างปุ๊บนะพอเอามาใส่ปุ๊บปรากฏว่าขึ้นสายขึ้นอะไรเฮ้ยไอ้ที่เรามองว่ามัน
ครับ
match ตรงนี้มันไม่ match ก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่นิดนึงนะปุ่มนี้ปุ่มเด็ดเหมือนกันปุ่ม mix ตัวนี้เป็นการสร้างเสียงอีกเสียงหนึ่งขึ้นมาครับผม
ครับ คือปุ่ม mix เนี่ยสามารถผสมเสียงได้เยอะขึ้นอีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะสมบูรณ์
ครับผม
100% เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาลองวงจรนี้ให้ฟังนะครับอันนี้ประมาณนี้ก่อนแต่อันนี้มันก็แบบผมว่ามัน
ใช่ นะ
80-90% แล้วพี่ตุ๋ย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เหลือแค่นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมอาจจะปรับอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะครับอย่างเช่น 6น็อตเนี่ยผมอาจจะเอา2น็อตกลางออกจะใช้เป็น4น็อตซึ่งเป็นสูตรพี่หมูนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็คันโยกเดี๋ยวอาจจะตั้งสปริงนะครับตั้งบล็อกตั้ง
ครับ
saddle ตั้ง touching ไขปิกอัพขึ้นลงตามที่ผมเล่นนะครับตาม dynamic ที่ผมเล่น
อืม ครับ อืม
ส่วนนอกนั้นผมก็ไม่แก้อะไรแล้วนะครับ string T ก็ตัวเดียวตามที่ผมต้องการเลยสเปค
อืมครับ
ลูกบิดโกโตะนะครับลูกบิดเฟืองดีมากมาตรฐานดีมากนะครับ
ครับ
nut ก็เป็นกระดูกครับแล้วก็คอเคลือบซาตินคือเล่นได้ลื่นมากๆนะครับเล่นได้ตั้งแต่ fret ต้นคอเนี่ยจนถึง fret สุดท้ายก็ลื่นมากนะครับเนี่ยคือลื่นมากไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลยนะครับหรือว่าจะเล่นสายบนๆก็ได้ เนี่ยก็ลื่นมากคือสบายมากเลยครับคอเคลือบซาตินเคลือบอะไรโอเคแล้วหน้า
ครับ
fingerboard ที่เป็นเมเปิลก็โอเค
พี่ตุ๋ยเคลือบบางมีเป็นตัวพิเศษเพื่อให้อาจารย์เต้สัมผัสแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันลื่นเป็นตัวพิเศษช่วยเข้าไปในตรงนั้นพี่ตุ๋ยจะไม่ได้ให้เหลือแต่ไม้เนี่ยมันไม่ใช่ไม้มันมีการเคลือบอยู่มันมีการเคลือบอยู่แต่ว่ามันเป็นสารตัวพิเศษที่เป็นเทคนิคของเรา
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นไหลๆดูนะครับเปลี่ยนบล็อก tap บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยว tap ไปกลับดู นะ ก็ลื่นดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวที่บอกทุกคนไว้ตั้งแต่แรกต้องการให้ลื่นตั้งแต่ fret แรกยัน fret สุดท้าย1ไป22เลยนะครับ
โอ้ขนาดนั้น
มาเลย สายอื่น คือไหลได้สบายมาก fret ไม่บาดไม่อะไรเลยนี่พิสูจน์เลยเห็นจ่าๆเลยเนี่ยเล่นสดๆนะครับไม่ได้มา lip sync มาอะไรนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ง่ายมากครับไม่ว่าจะปั่นสมมติปั่น ก็คือลื่นทุกอย่างลื่นหมดเลยตามสเปคที่ต้องการครับ fret คอ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย option เสริมนี่โอ้โหวงจรนี่หลากหลายวงจรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยกีตาร์ทั่วไปธรรมดาเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยใส่เราจะต้องไปโมอีกทีหลายตังค์อาจารย์เต้ทาง
ครับ ครับ
Shark ก็โมให้ไปเสร็จเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะกับรุ่น
ครับ
TR1 ในเรื่องของปิกอัพก็ไม่มีปัญหาพี่ตุ๋ยถามอาจารย์เต้นะอาจารย์เต้อาจจะลืมสังเกตไปมันแทบไม่ค่อยมี noise
เสียงแตกเท่านี้เปิดอยู่เนี่ย
เสียง clean <laughs> ใช่
เปิดอยู่
ปิกอัพตัวหน้าอาจารย์เต้ลอง
ปิกอัพตัวหน้า เนี่ยเนี่ยอ่ะปล่อยมืออ่ะ
มันแทบไม่มี noise ใช่ไหม
ปล่อยมืออ่ะ
จะได้มันแทบไม่มีถามว่ามันมีไหม
ครับ
single coil มันก็มีบ้างปกติแต่ว่าวงจรพวกนี้เนี่ยมันจะถูกจำกัดด้วยพวกเคเบิลอะไรต่างๆ
ครับ อืม
แล้วก็กรรมวิธีในการทำ
อืม
นี่คือจุดเด่นของ Shark เรื่องของ low noise ตัวนี้สำคัญมาก
อืม
เอาไปเล่นคอนเสิร์ตไม่เป็นไร
ครับ
นะไม่มีปัญหาจะน้อยเนยอะไรต่างๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาไปอัดเสียงเนี่ยมีปัญหา พอดีหลายๆคนทางบ้านเนี่ยบอกว่าไอ้เนื้อไม้ที่พี่ตุ๋ยเอามาเนี่ยคัดเกรดเนี่ยมันเกรดไหน คัดมาดีไหมเงี้ยผมนะผมอยากให้อาจารย์เต้ลองดีดเปล่าๆวิธีการเช็คว่าเนื้อไม้มันเด้งพอไหมมันออกเสียงเนื้อไม้มาชัดเจนไหมทั้งทุ้มกลางแหลมเนี่ย
ครับ อืม อืม
นะสเปคตรงนี้เนี่ยให้เราปิด volume คือไม่ต้องเสียบออกแอมเลย
ปิด volume ได้ครับ
นะครับแล้วก็ดีดได้เลยครับผมนันเต้ลองดู
ครับเดี๋ยวอันนี้ปิด volume แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาไมค์คลิปหนีบนี้จ่อเลยดีกว่า
ครับผม ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเอาไมค์ออกมาจ่อข้างหน้านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ
มาเดี๋ยวพี่ตุ๋ยจ่อให้อันนี้นะครับอันนี้นะครับ นี่จ่อเป็นกีตาร์โปร่งเลยนะ
ครับครับ
<laughs> มันไม่มี sound hole นะครับผมนะอาจารย์เต้สังเกตไหมว่าเสียงมันก้องกังวานเหมือนกีตาร์โปร่งครับ
ครับเสียงเหมือนมันออกย่านมาเต็มอะครับมันไม่ได้แบบเป็นเสียงเหล็กแก้ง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 อย่างเงี้ยฮะออกนวลๆดีครับ
ใช่ไหม หลายๆท่านลองไปเช็คกับกีตาร์ที่บ้านดูว่าเสียงเป็นแบบนี้ไหมแบบคือนี่คือกังวานความกังวานครับ
คลิป EP.5 วันนี้ก็โอเคครับคือได้มาลองเล่นได้เห็นภาพจริงๆแล้วก็สวยด้วยสีก็ Cherry Sunburst
ครับ
หน้าหลัง นะครับเนี่ย
นะ นี่เปิดให้ดูในบล็อกเต็มบล็อกเต็ม
เปิดบล็อก หย่องบล็อกเต็มหย่อง Wilkinson นะครับบล็อกเต็ม
ครับบล็อกเต็มครับ
สปริง3ตัวนะครับ
อาจารย์เต้เนี่ยตรงนี้คือทีมงานเรา set up เนี่ยครับผมนะ set up ไม่ให้ตัวหนอนโผล่
ไม่โผล่ครับเนี่ยไม่บาดถ้าสมมุติมันโผล่ปุ๊บนิ้วผมไม่ได้อย่างนี้อ่ะ
ไม่ ครับผมนะเวลาเราใช้สันมือวางตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์เต้ใช่ครับผมนะใช่ไหมฮะ
มันจะได้ไม่ต่ำ สุดยอดเลยครับ
ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญเวลาตัวหนอนโผล่ใช่ไหมมันจะไปกินที่ผิวเนื้อเราเหมือนความชื้นนะครับผมนะแล้วทำให้ตัวหนอนสกปรกแล้วก็เป็นคราบออกไซด์
จะปิดคลิปยังไงดีครับยังตื่นเต้นอยู่เลยทุกคน
นะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้า 100% เดี๋ยวผมขอไปใส่คันโยกแล้วก็เซตสปริงเซตอะไรเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวทาง Shark นี่จะจัดการสวิตช์ mix
เดี๋ยวขอไปจัด balance pickup ให้เรียบร้อยก่อนว่าปุ่ม
ครับ
mix เนี่ยนะครับต้องใช้งานได้แบบเต็มที่
ครับ
นะพี่ตุ๋ยจะไม่ตัดออกนะอันนี้บอกจะไม่ตัดออกเลยใส่ให้จารย์เต้เต็มพิกัดจารย์เต้บางคนก็บอกว่าเนี่ยหมุนโดนพี่ตุ๋ยหมุนเท่าไหร่ก็ไม่โดน
ไม่โดนไม่เกะกะนะครับ
ครับเพราะว่าปุ่ม short wave เนี่ยมันจะเตี้ยนะครับแล้วก็อีกปุ่มนึงเนี่ยมันก็เตี้ยครับผมนะตัวนี้
ไม่เกะกะก็ดีดได้เลยกดได้เลยอ่ะเดี๋ยวลอง short wave อีกทีให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ
ดูครับ ครับ ครับ
มา short wave ครับ
อาจารย์เต้อาจจะยังไม่สังเกตว่าสามารถใช้ได้ทั้งคุณพ่อและคุณลูก
ยังไงครับ
เอ้าคุณพ่อก็คุณพ่อยุคเก่าใช่ไหม
ครับ
ก็เอาไปเล่นไงยุคเก่าเนี่ยที่มีปุ่มนี่ไงลูกๆก็สามารถเอาไปโชว์บนเวทีได้
อ๋อ เออจริงๆคือได้ทุกยุคทุกสมัย
ใช่ไหม ถูกต้อง
ครอบคลุมมาก
นี่แหละถึงต้องเป็น TR1 ในรุ่นของอาจารย์เต้ <laughs> พี่ตุ๋ยยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้อาจารย์เต้ตรงนี้สำคัญมากเรื่องของ
ชอบมาก
story ของอาจารย์เต้
อ๋อครับ
พี่ตุ๋ยเตรียมมาให้หมดแล้วก็คือเรื่องของตั้งแต่อาจารย์เต้เข้ามาในวงการอะไรต่างๆพวก
โอ้โห
นี้สำคัญมากเราจะทำให้กีตาร์ตัวหนึ่งเนี่ยมีคุณค่ามันคือ story
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอาจารย์เต้มาบอกพี่ตุ๋ยครับผมอยากจะทำกีต้าร์ signature
โอ้
ไม่ได้ความสมบุกสมบันก้าวเข้ามาอย่างไรบ้างถึงจะได้สามารถที่จะมาออกตรงนี้ได้เข้าใจไหมอาจารย์เต้
ครับ ครับ พบกันคลิปหน้านะครับ
ก็คลิปหน้านะครับผมนะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องมีหลายคลิปกันไปแบบนี้
อันนี้คือตัวผมเป็นคนคิดเองนะครับว่าทำกีต้าร์
ครับ
signature ทั้งทีผมอยากให้มันเป็นระดับขั้นตอน
อืม อืม
นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเห็นการทำงานว่า
ครับ
ทาง Shark เนี่ยใส่ใจจริงๆนะครับเห็นกระทั่งแบบนั่งคุยสเปคกันจนถึงทำวงจรนะครับว่าวงจรข้างในเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้มาถึงปุ๊บมาถ่ายรูปอันนี้อย่างเดียว
ครับ <laughs> อ่า ครับ อืมใช่
อยากให้ทุกอย่างมันตั้งแต่ที่เป็นโครงไม้มาเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะผมต้องการอย่างนั้นแล้วก็จนถึงวันที่จะสมบูรณ์ที่สุด
ครับ ครับ อืม แล้วก็คนทางบ้านก็ลุ้นด้วยว่าเฮ้ยผมอยากเห็นตัวเต็มตัวแล้วอาจารย์เต้ใช่ไหมอาจารย์เต้ก็ถือว่าไม่แน่ใจว่าทุกท่านประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับผมนะครับ
ครับ ครับยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกัน EP 6 นะครับผม
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบใน Shark TR1 มากๆนะครับผมสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ